สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยครับ และแน่นอนในคลิปวันนี้ต้องมาพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่เราจะลงเตะกับเอฟเวอร์ตันในเวลาตีสองครึ่งนะครับ บุกไปเยือนครับ ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับ และจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในกูดิสันพาร์คเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ รับรองว่าเจ้าถิ่นจัดหนักแน่นอน มาพูดถึงเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความนะครับ เอฟเวอร์ตันปัจจุบันเนี่ยก็ฟอร์มดีขึ้นมาเอามากๆเลยนะครับ หลังจากที่ได้เดวิดมอยส์กลับมากุมบังเหียนอีกครั้ง ในลีก สาม นัดหลังสุดชนะรวดเลยครับ ถล่มเลสเตอร์ สี่ศูนย์ บุกไปชนะไบรตัน หนึ่งศูนย์ แล้วก็เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ สาม ประตูต่อสอง เกมล่าสุดในศึก เอฟ เอ คัพนะครับ พวกเขาก็เล่นในบ้านแต่ก็พ่ายต่อบอร์นมัธไปศูนย์ต่อสอง แต่ก็เป็นเกมที่พวกเขาเล่นได้ดีนะครับ แล้วก็จัดชุดเรียกว่าใหญ่ลงเลยครับ ผิดกับลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เอาตัวสำรองแล้วก็เอาเด็กดาวรุ่งเนี่ยลงสนามครับ แล้วก็แพ้พลีมัธไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ กลายเป็นว่าทั้งเอฟเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยร่วงตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบห้า ขออภัยรอบสี่กันทั้งคู่เลยนะครับ ความพร้อมเป็นอย่างไรครับสำหรับเอฟเวอร์ตันในเกมนี้เดวิดมอยส์ต้องเช็คความฟิตของวิตาลีมิโคเลนโกนะครับแบ็กซ้ายชาวยูเครนที่เกมเจอกับบอร์นมัธเนี่ยไม่ได้ลงสนามนะครับ ส่วนคนอื่นที่จะพลาดแน่นอนก็คือเนธานแพทเทอร์สันนะครับกองหลังมีเชมัสโคแมน ดไวท์แม็กนิลครับโดมินิกคาเวิร์ดลูวินอาร์มันโดโบรยารวมถึงยูเซฟเชมิตี้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยไม่ได้ลงสนามแน่นอน คนที่จะได้ลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแทนเจ้าดอมเนี่ยก็คือเบโต้นะครับขณะที่จากเกมที่ถล่มเลสเตอร์ สี่ศูนย์ เนี่ยอาจจะปรับทัพตำแหน่งเดียวครับก็คือเอาแจ็คแฮร์ริสันเนี่ยมาปั้นเกมทางฝั่งขวาแทนเยสเปอร์ลินสตอมนะครับส่วนการ์ลอสอัลกาเลสนะครับซึ่งประเดิมลงสนามในบอลถ้วยไปแล้วก็มีลุ้นจะลงสนามในเกมนี้เช่นเดียวกัน ขณะที่ทีมเรากันบ้างครับอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยก็รอประเมินความฟิตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับตอนนี้เนี่ยทางเทรนต์ก็สามารถกลับมาพร้อมที่จะน่าจะได้ลงสนามได้แล้วนะแต่ต้องดูว่าความฟิตของเทรนต์เนี่ยจะพร้อมสำหรับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้ก็ยังมีคอร์เนอร์แบรดลีย์นะครับส่วนคนที่ไม่ได้ลงแน่นอนก็คือโจโกเมสนะครับที่บาดเจ็บไปในเกมที่เจอกับพลีมัดเปลี่ยนตั้งแต่นาทีที่สิบเอ็ดนะครับส่วนคนอื่นๆพร้อมสับครับจะกลับมาลงเป็นตัวจริงแน่นอนทั้งแอนดี้โรเบิร์ตสันเฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกาเฟนแบกโดมินิกโซบอสไลโมฮัมเหม็ด ซาลาห์โคดี้คักโพรวมถึงหน้าเป้าอาจจะต้องดูครับว่าจะใช้ใครนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ดาวินนูนเยสนะครับตามที่สื่อต่างประเทศได้คาดการไว้ เรื่องของรูปเกมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามันจะออกมาแบบไหน เกมนี้เนี่ยถูกเลื่อนมาจากในช่วงก่อนปีใหม่นะครับ ซึ่งถามว่าการเลื่อนมาแล้วในครั้งนี้ใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ตอนนั้นเนี่ยมองว่าลิเวอร์พูลที่มีอาการ บาดเจ็บของตัวผู้เล่นเนี่ยหลายรายนะครับ มองว่าลิเวอร์พูลตอนนั้นอาจจะได้เปรียบครับ แต่มาตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผลกระทบจากการเลื่อนเนี่ย มันเป็นบวกสำหรับทั้งสองทีมเลยนะครับ เอเวอร์ตันเองตอนนี้ได้เดวิดมอยส์เข้ามาแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่าดีมากๆขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็อยู่ในช่วง ที่ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยกลับมาพร้อมที่จะใช้งานได้มากขึ้นครับ ฉะนั้นแล้วการเลื่อนมาครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ทีมไหนเนี่ยได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นผลกระทบเชิงบวกต่อทั้งสองทีมนะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของสนามใหม่การย้ายสนามของเอฟเวอร์ตันเนี่ยก็แน่นอนพวกเขาก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้มีรายรับเข้ามามากขึ้นเพื่อ มีความยั่งยืนทางการเงินนะครับ แล้วก็ รวมถึง บรรยากาศในสนามเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปด้วยครับ เพราะว่าการเล่นเกมดาร์บี้แมตช์ในกูดิสันพาร์คเนี่ยมันเหมือนเป็น บรรยากาศฟุตบอลโบราณของประเทศอังกฤษที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ถ้าพวกเขาต้องย้ายไปที่ใหม่แล้วเนี่ยบรรยากาศอาจจะไม่เหมือนเดิม ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยครับ เมื่อก่อนใช้อาร์ตันพาร์คใช่ไหมครับ แต่พอมาเปลี่ยนเป็นลอนดอนสเตเดียมบรรยากาศที่เคย มีเนี่ยมันก็หายไป หลังๆมาเนี่ย สนามที่ ยังมีแบบกลิ่นอายของฟุตบอลดั้งเดิมเนี่ยที่ผมนึกออกนะก็จะมี คาราเวนคอตเทจของฟูลแลมเนี่ยครับที่สามารถอยู่ใน จำพวกนั้นได้เลยนะครับ แน่นอนว่าการเล่นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในกูดิสันพาร์คครั้งสุดท้าย มันจะเป็นแรงส่งที่จะให้เอเวอร์ตันเนี่ย เล่นดีมากขึ้นนะครับ รวมถึงกองเชียร์ด้วย แต่คนที่น่าจะ มี ความรู้สึกที่ดีที่สุดสำหรับเกมนี้ก็คือเดวิดมอยส์นะครับ มอยส์เนี่ยเคยคุมเอเวอร์ตันมาเป็นสิบปีนะครับ แล้วก็ มอยส์เองก็น่าจะส่งความรู้สึกต่อให้ตัวผู้เล่นว่าเฮ้ย เราต้องมีแรงฮึดนะกับการเจอกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้ ซึ่ง อยู่ที่นักเตะเอเวอร์ตันแล้วครับว่าจะรับสารจากเดวิดมอยส์ได้ดีแค่ไหน ขณะที่ลิเวอร์พูลเอง โจทย์ใหญ่ของเขาคือชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์เน่อ สล็อตก็ต้องบอกลูกทีมว่าถ้าเก็บชัยชนะเกมนี้ได้จะหนีอาร์เซนอลแบบเต็มตัวเลยนะครับ เก้า คะแนนครับ กลับมาแข่งเข้ากัน นี่ก็คือแรงขับของลิเวอร์พูลเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างมีแรงขับนะครับ เป็นแรงขับที่อาจจะต่างเหตุผลกัน เอเวอร์ตันก็ปิดอยากปิดท้ายด้วยการ เอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้กับการเล่นในกูดิสันพาร์คกับเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งสุดท้าย ส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องการชัยชนะเพื่อ ถีบช่องว่างของ พวกเขากับอาร์เซนอลให้มากขึ้นนะครับ รูปเกมล่ะจะออกมาเป็นอย่างไรทีนี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่า เอฟเวอร์ตันผลงานที่ดีขึ้นมาเพราะว่าแดนกลางเขาแข็งแกร่งครับรวมถึง แนวรุกเนี่ยจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์โอกาสได้ดี แน่นอนลิเวอร์พูลถูกมองว่าเป็นทีมที่จะมีโอกาสชนะมากกว่าครับแม้จะต้องออกไปเยือนทางเอฟเวอร์ตันก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามครับการต่อสู้บนแดนกลางนี่สำคัญครับเกมนี้อาจตัดสินกันที่การสู้บนแดนกลางนี่แหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจังหวะ แย่งบอลสองเนี่ยครับแล้วก็การทำงานที่หนักของผู้เล่น ตรงกลางของเอฟเวอร์ตันเนี่ยมีพละกำลังเหลือล้นครับทั้ง ทางเจมส์การ์เนอร์อดีตผู้เล่นของแมนยูมีอิลิซ่ากานาเกมีอับดุลไรดูกูเร่รวมถึงแจ็คฮาริสันพวกนี้เป็นนักเตะที่พลังงานเหลือล้นครับส่วนแนวรุกเนี่ยก็จะมีเบโต้นะครับรวมถึงมีอิลิมาน เอ็น ดี ไอ คนนี้น่าจับตามองเดี๋ยวจะมาพูดกัน เกมรับและเกมรุกนะครับเกมนี้ก็คงจะตัดสินกันในกรอบเขตโทษของทั้งสองทีมครับเป็นการดวลกันระหว่างโมซาลาห์กับวิตาลีมิโคเลนโคนะครับมิโคเลนโคเดี๋ยวต้องเช็คฟิตอีกทีนึงว่าตัวเขาจะ ผ่านความฟิตหรือเปล่าส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องรับมือกับทางอิลิมาน เอ็น ดี ไอ นะครับตัวนี้จี๊ดจ๊าดเอามากๆซึ่งตรงนี้เนี่ยตำแหน่งเป็นของเทรนต์นะครับถ้าเทรนต์ลงมาได้ก็จะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ ลิเวอร์พูลต้องชนะในเรื่องของการสู้ทางร่างกายครับ ตรงแดนกลางอย่างที่กล่าวไปฤดูกาลที่แล้วเราโดนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเล่นงานไปนะครับเขาเนี่ยใช้ร่างกายในการเบียดบี้กับกองหลังลิเวอร์พูล ซึ่งผู้เล่นคนสำคัญของเอฟเวอร์ตันณตอนนี้เนี่ยก็คือ เอ็น ดี ไอ เนี่ยนะครับเป็นคนที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยการเลี้ยงบอลรวมถึงการใช้ทักษะเฉพาะตัว ซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญเลยครับสำหรับแบ็คขวาของลิเวอร์พูล การเปลี่ยนแปลงทีมของเดวิดมอยส์ได้ได้สร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับเอฟเวอร์ตันขึ้นมาครับ ได้สร้างความหวังแล้วก็เติมกำลังใจให้กับ เหล่าเอฟเวอร์โตเนียนครับรวมถึงตัวนักเตะด้วย รูปเกมคาดว่าจะออกมาเข้มข้นนะครับ การตัดสินก็คือตรงแดนกลางนะครับอย่างที่พูดไปความสามารถของผู้เล่นก็อาจจะเป็นตัวตัดสินได้เหมือนกันอย่าง เอ็น ดี ไอ อาจจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเล่นงานแนวรับของลิเวอร์พูลและบรรยากาศใน กูดิสันพาร์คเนี่ยครับอาจจะเป็นแรงขับให้เจ้าถิ่นมีฮึดมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำก็คือต้องเล่นตามแผนครับและเล่นไม่ติดประมาท เกมนี้พวกเขาควรจะชนะให้ได้ครับแต่เอฟเวอร์ตันเองก็ไม่อยากจะแพ้แน่นอนในเกมนี้แม้ปูมหลังที่ผ่านมานะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะแพ้เอฟเวอร์ตันเพียงแค่ห้าครั้งเท่านั้น ซึ่ง แน่นอนครั้งล่าสุดมันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป๋เลยนะครับแพ้เอฟเวอร์ตันแพ้พาเลซตอนนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยนำจ่าฝูงถึงช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่ก็มาแพ้ทั้งเนี่ยเอฟเวอร์ตันกับพาเลซจนทีมเนี่ยค่อยๆถอยถอยไปแล้วก็ตกไป ไม่ได้ลุ้นแชมป์ในช่วงปลายฤดูกาลนะครับ ลิเวอร์พูลต้องเน้นในเรื่องของความมี aggressive ครับต้องตื่นตัวตลอดเวลาสิ่งที่ผมกังวลก็คือ ในช่วงที่เนี่ยที่ผ่านมาเกือบเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ไม่มีเกมการแข่งขันเนี่ยจะทำให้ความ aggressive ของผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยน้อยลงหรือเปล่าตรงนี้น่าสนใจเพราะมีหลายครั้งที่ลิเวอร์พูลพักตัวผู้เล่นหลักๆไปนะครับแล้วพอกลับมาเนี่ยมันเกมจะหนืดๆอย่างเช่นเกมเจอกับบอร์นมัธอย่างเงี้ย อ่ะ ไปพักตัวผู้เล่นใน พี เอส วี ที่บุกไปเยือนพอกลับมาเหมือนผู้เล่นยังเหมือนยังไม่ค่อยฟื้นนะครับยังไม่ค่อยแบบตื่นตัวเท่าไหร่แต่ก็สามารถคว้าชัยชนะได้นะในเกมนั้นมาเกมนี้ก็ ก็ต้องตื่นตัวตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยคงจะมาบดบี้ใส่ตั้งแต่แรกเหมือนกันต้องทำงานให้หนักครับแล้วก็ต้องคุมแดนกลางให้ได้นะครับ ในการสู้กันเนี่ยก็คือกราเฟนแบร์กกับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยต้องสู้กับ พวกเอ่ออีลิซ่ากานาเกรวมถึงเจมส์การ์เนอร์ และต้องป้องกันเกมรุกของเอเวอร์ตันให้ดีๆนะครับแล้วก็ต้อง คุม ความเร็วของทาง เอ็น ดี ไอ ด้วย เอเวอร์ตันเองก็ต้องระวังโมฮาเหม็ด ซาลาห์เหมือนกันครับส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องระวัง เอ็น ดี ไอ คนนี้ผมจะพูดถึงบ่อยมากเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มจัดจ้านเหลือเกิน ในอดีตที่ผ่านมาเราต้องระวังเลวินใช่ไหมครับซึ่งไม่ใช่สไตล์เดียวกับ เอ็น ดี ไอ แต่มาเกมนี้เราต้องระวังสไตล์ของ เอ็น ดี ไอ แล้ว สรุปแล้วในเกมนี้นะครับโจทย์เดียวเลยลิเวอร์พูลต้องชนะให้ได้ครับซึ่งถ้าไม่ชนะเนี่ยกระแสก็จะกลับมาเล่นงานในครั้งหลังจากเพิ่งตกรอบ เอฟ เอ คัพไปเลยครับแต่ผมเชื่อลึกๆนะครับว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเอาอยู่นะครับกับการเจอบอลของเดวิดมอยส์ เดวิดมอยส์เอง เราอาจจะจำภาพเขาว่าเป็นบอลโบราณนะครับแต่สไตล์การทำทีมของเขาณปัจจุบันหรือช่วงหลังมาเนี่ยไม่ใช่มารับอย่างเดียวนะครับไม่ใช่บอลโบราณที่จะเล่นบอล direct แล้วก็โยนให้กองหน้าโขกทำประตูหรือว่าใช้ การเล่นลูกกลางอากาศแต่เขาเนี่ยมี ริมเส้นที่รวดเร็วครับแล้วมีกองหน้าที่สามารถเคลื่อนตัวได้ดีเนี่ยตรงนี้คือภาพจำใหม่ของเดวิดมอยส์นะครับซึ่งจุดนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะมีจุดที่จะให้เล่นงานทางเอเวอร์ตันได้เหมือนกันนะครับแต่สำคัญคือพวกเขาต้อง ทำหน้าที่ให้ดีตั้งแต่วินาทีแรกต้องมีความ aggressive อย่างที่ เรียนไปโอเคคืนนี้ตีสองครึ่งใช่ไหมครับ พรุ่งนี้ใครที่ทำงานก็ นอนก่อนแล้วกันพักผ่อน นอนสักตีสักเอ้ยขออภัย นอนสักสามทุ่มครับแล้วก็ตื่นมาตีสองครึ่งได้นอนก็ราวๆห้าชั่วโมงครับแล้วก็บอลจบ โอ้โหถ้าบอลจบนี่เกือบเกือบตีห้าหรือตีสี่ครึ่ง อ่ะใครที่ทำงานสายๆหน่อยก็สามารถจะนอนได้ส่วน ใครที่ต้องออกจากบ้านตีห้าเนี่ยก็ไม่ต้องนอนเลยครับก็ตื่นมาดูลิเวอร์พูลเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวใส่บาตรไปทำงานเลย ขอให้เกมนี้เป็นเกมที่ดีของเรานะครับแล้วก็ ค่อยๆเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆครับเพราะว่าห้าเกมต่อจากนี้ในช่วงเวลาสิบห้าวันสำคัญจริงๆครับ อาจจะไม่เจอคู่แข่งที่หนักมากนะครับแต่ ด้วยเรื่องของการจัดสรรการใช้นักเตะเนี่ยตรงนี้สำคัญครับการดูแลนักเตะจะให้มีความพร้อมในการเตะสามวันนัดสามวันนัดได้อย่างไรตรงนี้เนี่ยคือโจทย์ใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลเลยนะครับซึ่งผมจะพูดมาเสมอว่าในเรื่องของความฟิตและก็สภาพร่างกายเนี่ยรูเบนปีเตอร์สคนนี้แหละครับคือคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของ การ ใช้งานนักเตะนะครับดูแลเรื่องของความฟิตดูแลเรื่องของร่างกายว่าใครคนไหนที่จะพร้อมเล่นกับเกมนี้เกมนี้คนนี้สำคัญจริงๆซึ่งผมอยากจะ เอาเรื่องราวของรูเบนปีเตอร์สเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ได้รับฟังกันเดี๋ยวขอเรียบเรียงรายข้อมูลก่อนคิดไว้แล้วว่าจะทำอย่างไรแต่ขอใช้เวลาในการเรียบเรียงข้อมูลกันหน่อยนะครับโอเคคลิปนี้ ขอตัวเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามนะครับรบกวนดูจบแล้วกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หวังว่าจะได้ขึ้นปกว่าคว้าชัยชนะฉีกหนีเก้าคะแนนเต็มนะครับ